ห้าเรื่องใหญ่ที่ต้องคล้ายกัน ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่า การที่เรารักกันอย่างเดียวเนี่ยนะคะ แล้วอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เนี่ย มันคงจะยังไม่พอนะคะ เพราะว่าถ้ามีห้าเรื่องนี้ที่มันไม่คล้ายกันเลยเนี่ยนะคะ โอกาสที่คุณจะอยู่ด้วยกันรอดนะคะ แล้วรักกันนานเนี่ย มันก็อาจจะมีน้อยมากๆนะคะ อาจจะเป็นแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดคุณมีนะคะ ลองเช็คดูว่านะคะ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยนะคะ ก็มีสูงมากๆ ข้อแรกก็คือเรื่องเงินค่ะทุกคนนะคะ เรื่องเงินเนี่ยต้องคล้ายๆกันนะคะ สมมุติว่าคนนึงเนี่ยเป็นคนที่ประหยัดอดออมนะคะ อีกคนนึงก็ต้องประหยัดอดออมไปด้วยกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอ๋อคนนี้แบบใช้เงินเก่งมาก แต่อีกคนนึงเป็นคนหาหาหาแล้วก็เก็บนะคะ แล้วอีกคนนึงเนี่ยใช้ใช้ใช้ชอบช้อปปิ้งนะคะ พอการเงินไม่ตรงกันนะคะ หน่อยมั่นใจเลยว่ามันต้องเกิดการทะเลาะกัน แล้วจะไปด้วยกันยากมาก ข้อที่สองก็คือเรื่องลูกค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ ก่อนที่คุณจะตกลงปรงใจหรือว่ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณจะต้องตกลงกันเรื่องนี้ก่อนว่า คุณกับคู่ของคุณเนี่ยนะคะ อยากจะมีลูกกี่คนนะคะ หรือว่าไม่อยากมีลูกเลยนะคะ บางคนอยากจะอยู่อย่างนี้ไปอยู่ด้วยกันเป็นคู่แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีลูกนะคะ แต่บางคนบอกว่าอยากอยากอยากมีลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยู่กันไปก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ อย่าคิดว่าจะไปเปลี่ยนใจเขาทีหลังนะคะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าบางคนบอกไม่อยากมีลูก แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีลูก พอแต่งงานกันไปประเด็นไม่ตรงกันนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ดี ข้อที่สามก็คือเรื่องเซ็กค่ะ อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่นะคะ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องศาสนาค่ะ อันนี้ก็มันไม่ผิดเนาะว่าคุณจะคนละศาสนาก็เห็นหลายๆคนใช่ไหมคะที่บางคนศาสนานี้บางคนศาสนานี้แล้วก็มาอยู่ด้วยกันได้นะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะมีแก่นเดียวกันในการนับถือก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำสอนในแต่ละศาสนาเนี่ยนะคะ ก็มีจะมีแก่นเดียวกันก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วก็ไปยึดในเรื่องของประเพณีนะคะในเรื่องเรื่องของค่านิยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้ามันไม่ตรงกันนะคะ ก็จะไปด้วยกันยากมาก และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องการเมืองค่ะนะคะ เป็นประเด็นนะคะหลายๆคนแล้วที่ทะเลาะกันในเรื่องนี้นะคะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการเมืองนะคะ พอเกิดนะคะแบบมีข่าวหรือว่าแบบได้คุยกันในเรื่องเรื่องนี้นะคะ เราจะคุยกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ ต้องมีแนวคิดที่คล้ายๆกันนะคะ แล้วคุณจะเป็นคู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้ามีห้าข้อใหญ่ๆใจความนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ชีวิตคู่นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่เพจนะคะโค้ชนิดหน่อย Relationship Expert นะคะ เราจะมีข้อมูลอัปเดตให้ฟังทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ลองไปเช็คกันดูนะคะ